สวัสดีครับผม สวัสดียามเย็นๆนะครับ พบกับช่องทวีลาภ THO เหมือนเดิมนะครับผม วันนี้ก็มาทำงานวันหยุดนะครับผม วันหยุดวันนี้ก็มาทำงานนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปทำงานกันดีกว่า วันนี้ก็เดินทางมาด้วยรถจักรยานยนต์นะครับผม แล้วก็เดินเข้าสู่บริเวณโรงงานนะครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปเจอกันข้างในโรงงานกันดีกว่านะครับ ตอนนี้ผมเดินอยู่ข้างนอกโรงงานนะครับผม โอเคครับ บรรยากาศดีๆยามเย็นครับผม วันนี้ก็เดินมาทำงานครับ ในพื้นที่ของโรงงานเข้ามาเรียบร้อยนะครับผม นี่ก็พื้นที่ที่โรงงานที่เราทำงานอยู่ครับ ที่ผมทำงานอยู่นะครับผม ก็มาทำงานวันนี้วันหยุด มาทำงานวันหยุดนะครับผม หยุดมั่งทำงานวันหยุดมั่ง แล้วก็ทำงานวันปกติมั่งนะครับผม สวัสดีทุกคนนะครับผม สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ช่องทวีลาภ THO นะครับผม วันนี้บรรยากาศดีๆยามเย็นนะครับ กำลังเข้าสู่นะครับ ฤดูหนาว ตอนนี้กำลังเข้าสู่ฤดูหนาว อากาศกำลังจะเริ่มเย็นลงนะครับผม โอเคนะครับ ผมขอตัวเข้าทำงานก่อนนะครับ วันนี้ไปสแกนบัตรก่อน โอเคครับผม สวัสดีครับผม สวัสดียัง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าๆเช่นเคยนะครับผม พบกับช่องทวีลาภ THO ครับผม หลังจากเมื่อคืนเมื่อวานตอนเย็นๆก็ไปทำงานครับ ตอนนี้ก็เช้าแล้วครับผม ก็เจอกับช่องทวีลาภ THO เหมือนเดิม อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับผม แล้ววันนี้เราก็จะมาเก็บผักในสวนนะครับผม ของหลังบ้านนะครับผม นี่ตัดหญ้าเรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนต้นมะเขือต้นอะโวคาโด ต้นมะกล้วยนะครับ แล้วปลูกกันเต็มครับ เดี๋ยวบางต้นวันนี้เราจะเก็บผักนะครับ ในสวนหลังบ้านนะครับผม ไปทำกินนะครับผม ไปทำกับข้าวกินยามเช้าครับผม หลังจากเลิกงานมาครับวันนี้ โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปเก็บผักกันดีกว่า โอเคครับ ตอนนี้ผมอยู่หลังบ้านก็จะเจอต้นมะเขือ ผมก็จะเก็บมะเขือเปราะนะครับผม มะเขือเปราะอีกเช่นเคยนะครับ ไหน มาใส่ นี่อีกลูกนึงครับผม ได้ 3 ลูกแล้วนะครับผม ไปเก็บมะเขือมา แล้วหนูไปเก็บมะเขือ
อู้ อู้
อันนี้ลูกที่ 4ครับผม โหครัวเนียนนะเนี่ย
โอ้
ไหน โอ้ลูกที่5ใส่ไว้ในถุงโอเคครับพอละ5ลูกพอละ นะครับไม่เอาเยอะ แล้วผมก็จะมาเก็บ ผักชีใบเลื่อยนะครับผม เก็บผักชีใบเลื่อยด้วยนะครับ ผักชีใบเลื่อยแล้วก็ปลูกไว้อาจจะไม่งามมากนักนะครับ แต่ หอม นะครับผม เอาไปใส่ลาบ ใส่ต้มยำ ได้หมดครับนี่ โอเคครับผม ก็เอาประมาณนี้ไม่เยอะนะครับผมเอาพอให้ได้รสชาติได้กลิ่นของ หอม ได้กลิ่นของผักชีไปเรื่อยครับผม โอเคเราไปเก็บผักกันต่อดีกว่าครับผมแล้วเราก็มาถึงนะครับ พุ่มถั่วพูและต้นถั่วพูโอเคเก็บเลย เวลาเก็บถั่วพูนะเนี่ยจะสอนเนี่ย เก็บถั่วพูเขาเก็บอย่างนี้เดี๋ยวดู นะ มีหรือเปล่าแถวนี้
นู่น
ไหน
นี่ลูกใหญ่
โอ้นี่ดูนะนี่เขาเด็ดตรงขั้วนี่ นี่เห็นไหม เด็ดอย่างนี้นะทีนี้ โอเคเรามาหาต่อครับผม
ข้างในไม่มีนะ
ถั่วพูตัวนี้ได้2ฝักแล้ว ลองมาเด็ดให้ดูนี่นี่อีก2ฝักนี่ นั่นไงข้างล่างเห็นไหมเด็ดตรงขั้วมันนะ
เด็ดขั้ว
นะ
เนี่ย
ใช่ ถ้าดึงมันก็จะมาทั้งพุ่มเลย โอเค4ลูก โอเคครับตอนนี้ได้ถั่วพูมา4ลูกแล้วนะครับมีอีกไหม ดูสิ หรือว่าหมดแล้ว มีแต่ลูกเล็กๆนะครับเนี่ย ขึ้นมาเต็มลูกเล็กๆได้กินเรื่อยครับ 3-4 ฝัก ไหนดูซิมีอีกไหม ถั่วพู ส่วนมากจะมีแต่ลูกเล็กๆครับ เนี่ยฮะ
โหไม่มาไม่ทันเลย
เต็มเลย ไหน
เนี่ยมาไม่ทัน
ปล่อย
มาไม่ทันอ่ะ
นี่ไงอีกลูกหนึ่ง นี่ลูกสวยๆนี่ เห็นไหม ลูกสวยๆเลยนะครับโดนตัดหรือโดนแทะไม่รู้อ่ะใส่ไว้ โอเคครับผมเอาแค่นี้พอวันนี้ถั่วพูเรา นะครับ เดี๋ยวเก็บผักอย่างอื่นต่อดีกว่าโอเคครับถึงกอตะไคร้แล้วตอนนี้ ก็จะเก็บตะไคร้ไปด้วยครับเป็นวัตถุดิบในการทำอาหารเช้านี้นะครับผม เอาสักหนึ่งกอหนึ่งหน่อ สวยๆนี่ ได้แล้ว นะครับตะไคร้ หนึ่งกออาถือ โอเค เดี๋ยวเราไปเก็บอย่างอื่นต่อนะ ได้แล้วใช่ไหมป่ะ โอเคครับผมก็มาถึง ต้นมะกอกเหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็จะเก็บยอดมะกอกนะครับผม
กลับมา
ยอดมะกอกไปกินเป็นผักนะครับผม รสชาติเปรี้ยวๆเอาสักหนึ่งยอดพอไม่เอาเยอะครับยอดเดียวพอ นี่ฮะ
นี่ก็
นี่ฮะมะกอกของเรา
นี่พี่
นำเสนออีกแล้วครับนำเสนอบ่อยมากเลยต้นมะกอกเรานี่ฮะ สวยเลยครับ ต้นมะกอกมะกอกเต็มต้นนะครับ โอเคครับนี่ก็ฟักทองเอามาลงใหม่ครับ ฟักทองเจอแมลงเต่าทองนะครับผม
มันไม่ใช
มากินแล้วแมลงอะไรอ่ะ
่
นี่อะไร
ไม่รู้
ฟักทองนี่มันไม่รู้ได้ไง โอเคครับตอนนี้
โอเค
ถึงแปลงฟักทอง3ต้นอีกแล้วครับผมแล้วเราก็จะมาเก็บพริก ในส่วนของสวนข้างบ้านครับ จะเป็นพริกอันนี้ใบบัวบกโอ้โหขึ้นพุ่มสวยเลยครับผม ใบบัวบกขึ้นพุ่มสวยเลยกับต้นมะกรูดนะครับผม
โอ้
แล้วผมก็จะมาเก็บพริกนี่ครับขี้หนูสวนนะฮะเยอะเลย พริกขี้หนูสวนลูกใหญ่ๆอย่างเป้งๆโอเคครับผมมาเก็บพริกกันดีกว่านะครับ
เยอะเลย
พริกขี้หนูสวน เม็ดใหญ่ๆ
โอ้โหชิบหายโคตรกรอบเลย
นี่ฮะ พริกขี้หนูสวนใส่ถุง พริกของเราอันนี้เด็กถือผักนะครับผม โอเค ขออนุญาตเก็บพริกก่อนนะครับ ครับตอนนี้ผมก็มาถึงบริเวณสวนของหน้าบ้านนะครับผม อันนี้ก็คือต้นมะกรูดที่เราเก็บไปทำ เป็นวัตถุดิบนะครับในการทำอาหารบ่อยนะครับผม โอเคเบื้องต้นก็จะเก็บใบมะกรูดนะครับผม เพื่อไปทำกับข้าววันนี้นะครับผม เก็บใบมะกรูดก่อนดีกว่าโอ้โห บางใบก็โตไม่ทันแล้วครับหอม ใบมะกรูดก็ใหญ่ไม่ทันแล้ว
นี่มันนะ
นะครับขออนุญาตเก็บใบมะกรูดก่อนนะครับผม ตอนนี้ผมก็ถึงแปลงมะเขือคืนแล้วครับผมต้นมะเขือคืนนะครับหมาก็เห่าแล้วฮะ นี่เจอแล้ว2ลูกเลยครับนี่ ก็จะเด็ด เก็บใส่ถุงเหมือนเดิมนะครับผม ใส่ถุงเหมือนเดิมเอาสัก 2-3 ลูกนะฮะ 2-3 ลูก มะเขือคืนนะครับน้ำเยอะเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่ลูกเล็กนะครับ2ลูกแล้ว3ลูกแล้ว อันนี้ลูกที่4นะครับผม โอเคนะครับผม4ลูกก็น่าจะพอแล้วนะครับอันนี้คือถุงผักของเราครับ โอเคเดี๋ยวเราก็จะเอาไปล้างนะครับผมวันนี้มาเก็บวัตถุดิบในสวนหลังบ้านและหน้าบ้านนะครับผมโอเคครับผมวันนี้เมนูของเราที่จะทำก็คือนะครับผมนี่ นะครับ หมูสับครับหมูสับหมูบดนะครับผมวันนี้จะมาทำลาบหมูนะครับผมลาบหมูกับ ต้มแซ่บ นะครับผมต้มแซ่บอันนี้จะเป็นส่วนของเนื้อนะครับผม เนื้ออะไรนะ ปากน้ำวัวนะครับผม จะมาทำต้มแซ่บกินวันนี้ ส่วนนี้ก็จะเป็นเครื่องเทศนะครับผม พริกขี้หนูสวนนะครับแล้วก็ข่าใบมะกรูดตะไคร้นะครับผม เพื่อทำต้มยำนะครับแล้วก็ส่วนนี้ก็จะเป็นใบมะกรูดเหมือนกันผักชีใบเลื่อยหอมนะครับผม มะนาว นี่ก็เหมือนกันครับตะไคร้นะครับผม แล้วนี่ก็จะเป็นผักที่เราไปเก็บมาเมื่อกี้นะครับผมก็จะมี ถั่วพูมะเขือเปราะมะเขือคืนนะครับผม ยอดมะกอกอ่อนๆนะครับแล้วก็ ใบมะตูมมาเลยครับอยู่ในนี้นะครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปทำกับข้าวกันเลยนะครับโอเคครับผมลาบหมูที่เราจะทำก็ต้องกินกับข้าวเหนียวครับวันนี้ผมก็นึ่งข้าวเหนียวเหมือนเดิมนะครับผม เมนูยามเช้าของเราก็ ลาบหมูกับต้มแซ่บต้องกินกับข้าวเหนียวครับผม โอเคครับผมเรามาดูต้มแซ่บของเราก่อนนี่เพิ่งใส่ไปนะครับผม เครื่องในเอ้ยไม่ใช่เครื่องในพวกเนื้อนะครับผม เนื้อปากหนามนะครับไปซื้อมา ใส่ไปเรียบร้อยครับรอให้ร้อนๆนะครับผมโอเครอให้สุกแล้วเราก็จะปรุงรสนะครับผม ลาบหมูครับผมยามเช้านะครับผมกิน เปิดต้มใส่พริกไปเลยนะครับ โอเคใส่พริกไปแล้วนะครับ ชูรสตามเข้าไป นะครับ โอเค น้ำปลานะครับผม ข้าวคั่วสักหน่อย หอมกลิ่นข้าวคั่วสักหน่อยนะครับ ข้าวคั่วเสร็จแล้วน้ำปลาเสร็จแล้วมะนาวครับทีนี้ บีบไป ถ้าไม่เปรี้ยว ก็ บีบใส่อีกนะครับ คลุกเคล้าทีนี้ อีกมะนาว เข้ากันนะครับเราใส่ผักที่เราหั่นไว้ครับชีไปเลยหอมนะครับใบมะกรูดหอมแดงเลยใส่เข้าไปนะครับมียำชามเรา เนี่ย ติดมาใส่เข้าไป ชิมกันครับ โอเคครับผม ใช้ได้แล้ว เดี๋ยวเราไปกินกันเลยครับผม สวัสดีครับผม สวัสดียามเช้าๆนะครับผมกับผมช่องทวีลาภ THO อีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็ ทำเมนูยามเช้านะครับก็คือ ลาบหมูนะครับผมแล้วก็เก็บพริกมาด้วยครับลาบหมู วันนี้ รวมถึงนะครับผมนี่ ต้มแซ่บครับต้มแซ่บ สุกร้อนๆเลยแล้วก็ผักที่เราไปเก็บมามีมะเขือคืน มีใบโหระพาครับแล้วก็ถั่วพูนะครับ รวมถึงเนี่ยฮะ ใบมะกอกครับผม โอเคมา ข้าวเหนียวครับสุกร้อนๆเลย มาครับทุกคนกินข้าวด้วยกันครับกินข้าวยามเช้าด้วยกันครับผมหลังจากเลิกงานมาเมื่อคืนไปทำงานมาครับ เล่นนี่ก่อนเลยลาบหมู ต้มแซ่บ ปากน้ำครับ ยอดเลยลาบหมู ใช้ได้ครับ โอเคเลยอะ ลาบหมู มีติดข้าวเหนียวด้วย ต้องอย่างนี้ครับ นิ่ม ไม่เหนียวด้วย พริกครับ ไม่เผ็ดก็เติมพริกอะไรนี้ มะเขือขื่นนิดหน่อย หิวครับหิว นานๆกินทีครับลาบหมู เขือเปราะที ผักก็กรอบๆครับ เก็บมาในสวนหลังบ้าน สดๆ ใบมะกอกหน่อยนะ เปรี้ยว เปรี้ยวเข้ากันดีจัง งาม นุ่มนุ่มเนื้อนุ่มครับ ต้มแซ่บร้อนหน่อยเป่า วันนี้ก็ไปทำงานมาครับทำงานวันหยุดแล้วก็ กลับบ้านมาก็ ไปเก็บผัก แล้วก็มาทำกับข้าวกินครับวันนี้ นึกอยากกินอะไรก็ทำอันนั้นครับ ผักสด กรึบกรึบ ลาบหมูขายดีครับ เผ็ดเจอร้อนเข้าไปนี่คูณ2เลย แต่ก็อร่อย ตัวปูดีกว่า ยิ่งกรอบ มานะครับทุกคน กินข้าวยามเช้าด้วยกันหลังจากเลิกงาน พริกขายดีครับ กระเปาะ กรอบ ตูม สาอุมาลี ลองกินกับลาบดิ โอ้โหร้อน ข้างนอกแมลงวันเยอะครับเปลี่ยนบรรยากาศเข้ามากินในบ้านเหมือนเดิมครับ จี๊ดจ๊าด กรอบ อุ้ย มานะครับถ้าใครยังคิดเมนูไม่ได้ยามเช้าก็ต้มแซ่บกับลาบหมูทำกินเองครับ โอเคครับผมจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามช่องทวีลาภ THO ให้ด้วยนะครับผมวันนี้เมนูยามเช้าของเราก็ นี่ครับลาบหมู แล้วก็ต้มแซ่บนะครับผักที่เก็บมาจากทุ่งครับผมอร่อยมาก